การจัดการความรู้หรือ knowledge management เป็นเครื่องมือที่ช่วยสนับสนุนการทำงานขององค์กร ให้บรรลุวิสัยทัศน์ได้อย่างยั่งยืน ด้วยกระบวนการที่เริ่มจากการบ่งชี้ความรู้ที่จำเป็น แลกเปลี่ยนและถ่ายทอดความรู้ให้เกิดการนำไปใช้ พร้อมกับการจัดเก็บและเผยแพร่ เพื่อเข้าถึงได้ง่าย
และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้
วงจรเหล่านี้ช่วยให้องค์กรเกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง วัตถุประสงค์ของหลักสูตรนี้คือ ให้ผู้เข้าอบรม มีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการใช้เครื่องมือจัดการความรู้ และสามารถประยุกต์ใช้หลักการ แลกเปลี่ยน เรียนรู้ และการถอดบทเรียน เพื่อสนับสนุนการพัฒนางานสุขภาพจิต และงานที่เกี่ยวข้องได้จริง เพื่อช่วยให้คุณเรียนรู้อย่างเต็มที่ ผู้เข้าอบรมสามารถดาวน์โหลดเอกสารประกอบการเรียนได้ง่ายๆ ผ่าน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ ในระหว่างการอบรม จะมีแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน รวมถึงกิจกรรมในบทเรียน และเมื่อผู้เรียนทำคะแนนรวมหลังเรียนได้ไม่ต่ำกว่า 70% ก็จะได้รับประกาศนียบัตรในระบบ เพื่อเป็นหลักฐานแสดงถึงความสำเร็จในการเรียนรู้นี้ การเรียนรู้ไม่ได้หยุดอยู่เพียงในตำรา แต่คือการเปิดใจ แบ่งปันและต่อยอดร่วมกัน ความรู้ที่แต่ละคนได้รับในหลักสูตรนี้ จะไม่เพียงสร้างประโยชน์ต่อการทำงานส่วนบุคคลเท่านั้น แต่ยังขับเคลื่อนให้องค์กร และสังคมโดยรวมก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ทุกความรู้ที่แบ่งปัน ทุกบทเรียนที่ถอดออกมา คือการสร้างรากฐานของการพัฒนางานสุขภาพจิต และการสาธารณสุขอย่างยั่งยืน